นะครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney นะครับเรามาเก็บ side quest กันนิดนึงนะครับผม side quest Sandbox นะครับผมของ humanxclub นะครับผมก็เป็นSandbox Hunter Challenge นะครับผม Car of Future นะซึ่งคุณสามารถที่จะเข้าไปถึงได้นะครับผมโดยปกติคือเราไม่สามารถเข้าตรงไหนได้เลยนะฮะเราต้องเข้าตรงจุดเดิม Alpha Lobby ก่อนนะครับแล้วค่อยๆย้ายมาที่ Warner Music Group Land นะครับ ก็จะอยู่ตรงจุดนี้ครับ จากนั้นเราก็ไปหามันกันเถอะ ซึ่งจริงแล้วไอตัว Car Future มันอยู่ตรงนู้นนะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ ซึ่ง หลายคนก็มองว่า วิธีการในการโดดเข้าไปถึงมันทำยังไงวะ มันถึงจะเข้าไปถึงได้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องพยายามหาดูก่อนนะว่าจุดไหนที่เป็นจุดกระโดดเราได้นะครับผม เอาจริงแล้วจุดกระโดดก็ไม่ได้หายากหาเย็นอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ มันก็แค่ วุ่นวายเล็กน้อย พยายามมองนะ พยายามมองจุดที่ สามารถโดดไปได้นะฮะ เราต้องมองจุดไหนก่อน จริงแล้ว เอ๊ะ มันมีน้ำนี่นะ ถ้าล่วงไปนี่ก็น่าจะ หาจุดอื่นไม่ได้ละ ดูเหมือนง่าย แต่ก็ไม่ง่าย เดี๋ยวนะ เราขอ ลงไปจุดเดิมก่อน บางทีเราก็มองบางอย่างพลาดไปนะครับ บางทีแล้วมันอาจจะอยู่ใกล้แค่เอื้อม อย่างตรงเนี้ย เฮ้ย มันอยู่ตรงนี้ปุ๊บ เราโดดไปได้ไหมเนี่ย เห็นปะมันมีคนโดดแล้ว ซึ่งดูจากมุมแล้วก็น่าจะโดดได้นะฮะ โอ้ มีคนโดดจากมุมนั้นไป อ๋อ แต่จริงๆโดดจากมุมนี้ก็ได้นะเนี่ย ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น แล้วก็โดดไปมุมนั้นต่อปึ๊บ <laughs> อันนี้ก็จะแบบ เฮ้ย เฮ้ย นาย นายล่วงไปแล้วอ่ะนาย เอาใหม่ เอาใหม่ ใจเย็น เห็นมุมโดดนะครับ เราก็หามุมโดดในการโดดก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น ถ้าเราโดดได้พอดีเป๊ะๆนะ ปึ๊บ โดดถึงป่าวะ มันโดดไม่ถึงแน่ๆผมว่า แต่มันไปยังไงนะ อยากรู้จัง อึ๊บ ไหล เดี๋ยวนะ คือรู้จุดเดิด จุด รู้จุดโดดละ แต่เรา ยังหาทาง โดดไม่ได้ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่จุดนี้ใช่ไหม ถ้าโดดไปตรงๆมันถึงไหมไม่น่าถึงนะ เพราะความกว้างของมันสูงเกินไป เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนเราโดดขึ้นไปบนแขน หุ่นยนต์นี่อะ เวลาก็จะใช้เวลาเยอะนิดนึงนะครับผมเพราะว่า อันนี้เราไม่ได้ดูอะไรเลย ล่วงไปแล้วคนนึง มุมไหนที่โดดได้มั้งวะ เฮ้ยแต่มันเหมือนมันโดดเข้าไปตรงนี้ได้นะ ที่บางทีเราอาจ จะคิดน้อยเกินไปเราโดดข้ามตรงฝั่งนี้ไปดึบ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 ไปเรื่อยๆ อาจจะได้อยู่เหมือนกันนะ เฮ้ยเฮ้ยมันก็เกือบจะได้อยู่นะถ้าจะโดดจริงๆ โอ้นี่ไง เจอแล้ว ก็ใช้เวลาอัดคลิปประมาณ 8-9 นาทีฮะ เพื่อให้โดดไปได้ เอ้ยอ่ะ ก็มีคนมาเก็บเวลานะครับผมซึ่ง ก็ค่อนข้างที่จะโอ้โหไหลเนี้ย โดดตรงร่องเป๊ะเลยพระคุณเอ้ย เดี๋ยวนะบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราถ้าเราข้ามไปจุดนั้นได้เราอาจจะโดดได้ง่ายกว่า บางทีนะในความคิดของผมนะครับผมก็คิดว่าหรือว่าเราคงต้องโดดข้ามแม่น้ำไป Side quest มันก็จะยุ่งยากนิดหน่อยนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาก็จะแบบเฮ้ยอะไรวะพี่ทำอะไรวะเนี่ยทำมาทำบออะไรกัน <laughs> โอ้ยพ่อคุณเอ้ย สำหรับใครนะครับผมติดตาม side quest ก็จะทราบดีว่า ผมนั้นค่อนข้างชอบ quest นะฮะแต่มันก็จะยากขึ้นไปอีกนะครับผม เฮ้ยจริงๆแล้วถ้าเราโดดไปตรงเรือได้นี่ก็จบแล้วนะเนี่ย นั่นน่ะสิ ไม่มีจุดไหนที่มันโดดขึ้นไปได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ หรือเรามองข้ามอะไรไปวะ เราไม่ได้มองข้ามหรอกจุดนั้นถูกกันละ ตอนแรกคิดว่าง่ายครับง่ายกับเผืออะไรเรา <laughs> ยากขี้วายเลย <laughs> เฮ้ยแต่สนุกสนุกชอบชอบเนี่ยโคตรชอบเลย ไม่ <laughs> เอาจริงๆอ่ะผมค่อนข้างที่จะไอ้นี่นะครับคือถ้า เราเก็บ quest อ่ะอย่างน้อยเราเก็บ quest ให้มันแบบ สบายใจโล่งใจอ่ะมันจะได้ไม่ต้องมาเครียดมากนะฮะ มีคนมาเก็บ quest ด่านนี้เยอะนะครับเพื่อที่จะได้เวลาที่ดีที่สุดไปแต่ก็นั่นแหละมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอก นี่กูทำอะไรของกูดีอ่ะล่วงอีกแล้ว แต่ละ quest มันค่อนข้างที่จะ ไม่ยากนะครับผม ถ้ามองว่าแบบมันทำตามระบบที่มันวางไว้เนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ยากจนเกินไปแต่ จะบอกว่าง่ายแบบง่ายแบบง่ายๆเลยไหมก็ไม่ง่ายนะฮะ โดดไม่ถึงฮะไม่เป็นไร เดี๋ยวลองโดดอีกรอบหนึ่ง บางทีเราอาจจะคิดตื้นไป มันอาจจะโดดข้ามไปฝั่งนั้นได้ หรือเปล่า เฮ้ยเนี่ยจริงๆแล้วไอ้ตรงนี้อ่ะมันโดดได้นี่หว่า เฮ้ย กูทำอะไรของกูอยู่เนี่ย บางทีเราอาจจะ มีคนพยายามเหมือนเราฮะเราจะอย่ายอมแพ้ฮะ เออ คือถ้าเป็นไปตามแบบเวลาแบบเร่งเวลานี่ผมพูดเลยนะว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเล่นได้ โคตรฮาเลยแม่งเอาจริง มุมไม่ดีก็ร่วงอีก ฮะ วอต กิฟซ่าออกบายเลยเดี๋ยวมันโดดขึ้นไปยังไงวะเดี๋ยวนะ <laughs> Jump and Peace W อ๋อ รู้ละ กว่าจะโดดขึ้นมาได้ โอ้ชีวิตหนอชีวิต เยี่ยมฮะเราทำได้ กว่าไอ้นี่จะโดดขึ้นมาได้ โคตร หอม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 เลยอย่าลืมถ่ายรูปนะครับทุกคนครับ ก็สรุปนะครับผมไปดูตอนท้ายคลิปนะครับผมก็จะสามารถทำให้คุณนั้นโดดเข้าไปได้นะครับ คือบางทีมันก็ไม่ได้ดูยากขนาดนั้นนะแต่มัน ไม่ได้ดูง่ายขนาดนั้นไงประเด็น ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมปองขอติดตามกันแล้วสุดท้ายเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ